Hi เพื่อนๆ สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก วันนี้มาเร็วนิดนึง มาเร็วก็ทวง ไม่มาก็ทวง เพื่อนๆจะเอายังไงกับแม่มด ก็ข้อความใครกันฝากถึงเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆขาวันนี้ อากาศดีเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ นะ ยังไม่สบาย เดี๋ยวไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงมาฟังแม่มดข้าวปุ้นบ่น ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้ วันนี้แม่มดข้าวปุ้นสั่งไพ่มาใหม่2สำรับ สวยมากๆเลย Energy ไพ่แบบ อ่านยากนิดนึง แต่จะอ่านได้ ความ เข้าใจด้วยตัวของตัวเองนี่แหละ นะเพื่อนๆ มาเช็คความสัมพันธ์ของเพื่อนๆและเขาหน่อย สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของพระเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเวลานี้นะคะ ข้อความที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะ ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้นั่นแปลว่าเป็นข้อความของเพื่อน ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ใช่จริตมันไม่ได้นั่นแปลว่า ไม่เพื่อน มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ข้อความของเพื่อนนะคะ นะคะ นะคะ ก็คิดซะว่าแม่มดข้าวปุ้นเล่านิทานน่ารักน่ารักตะมู ตะเมียเพื่อนนะมันเป็นเพียงพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะ ไม่เอามาตัดสินชีวิตตัวเอง ตอนนี้แม่มดข้าวปุ้น ถูกรบกวนจากตัวต่อไม่รู้บินเข้ามาในห้องได้ยังไง โอเค ความสัมพันธ์เวลานี้ โอ้โห energy ไพ่แบบ อ่านยากอยู่นะ มีการรอคอยเนาะ รอคอย รอคอยอีกแล้ว ไม่ต่างจาก ก๊อกก๊อกก๊อกคลิปล่าสุด รอคอยการพบเจอกัน เพราะพวกคุณสองคนน่ะ ต่างมีความรู้สึกว่าแบบ มันคือเนื้อคู่อ่ะ มันคือสิ่งที่ไม่สามารถ ออกจากกันได้อ่ะ นะ energy มันก็แปลกๆดี หนึ่งไม้ เป็นหนึ่งไม้ที่มีงูพัน เป็นหนึ่งไม้ที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงแบบว่า อยากคุยลึกซึ้งแล้ว อยากคุยให้เข้าใจแล้วว่าแบบว่าจะเอายังไง จะไปต่อกันไหม หรือว่าจะยังไงดีนะคะ มีการรอคอยที่จะแบบว่าบอก ความรู้สึก ที่แท้จริงที่แท้ทรูที่มีต่อเธอในเวลาเนี้ย ต่างคนต่างเก็บ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เก็บความรู้สึกตัวเองมานานมากๆ เก็บมานานมากๆ มันเก็บจนมันล้นมันเอ่อจากที่แบบไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้นหรอก ไม่ได้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นหรอก แต่มันจนแบบ Queen of Cup เนี่ยก็คือแบบความจริงใจ ความจริง ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่จริงใจ นะคะ คือมันเก็บมานานมากๆแล้วอะ เพราะว่ามันไม่สามารถตัดใจหรือตัดหรือว่าไปไหนได้เลยอะพยายามที่จะออกจากกันแล้ว มันจะเหมือนมีบางอย่างดึงกลับเข้ามา โอเคข้าวปุ้นมองไพ่หน้ากองนี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ของ twin flame ก็ได้ twin flame ที่ไม่สามารถลืมก็ได้ มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของคุณนะคะ เวลาที่คุณได้ห่างกันกับ twin flame ของคุณใช่ไหม พอห่างกันไปนานๆ คุณจะลืมเขา หรือคุณจะคิดถึงเขาน้อยลง หรือคุณเริ่มมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณ จักรวาลจะไม่ยอมให้คุณสองคนลืมกันและกัน แปลกมาก แล้วมันก็ทรมานมากๆเพื่อนๆ เมื่อไหร่ที่คุณจะลืมเขา จักรวาลจะดึงคุณกลับมา จะถูก เสียบปลั๊กใหม่ restart ใหม่ ไม่ได้เศร้าเพราะเขาแล้วใช่ไหม อยู่ดีก็จะกลับมาเศร้าอีก นั่นแปลว่า เหมือนคุณกำลังลืมตัวเอง เหมือนคุณกำลังลืมจิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่กับตัวคุณเองนะ เขาจะไม่ยอมให้คุณลืม จักรวาล เมื่อเขาเป็นคนรังสรรค์ให้คุณได้คู่กัน คุณไม่มีสิทธิ์ลืมคนคนนี้ออกไปจากหัว ต่อให้ไม่ได้รู้สึกรัก รู้สึกพิศวาสหรือรู้สึกอะไร แต่คุณจะไม่ลืม นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนึกถึงเขามากๆ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะฝันถึงคุณ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดถึงคุณมากๆ คุณก็จะฝันถึงเขา สำหรับบางคนน่ะ ฝันติดติดกันแบบ4 วันได้เลยอะ นะ จนคุณก็ดึงกลับตัวเองกลับมาแบบรักเขาอีกแล้ว ให้อภัยเขาอีกแล้ว ออกไปไหนไม่ได้สักทีมันไปไหนไม่ได้ มันจะวนกลับมาอยู่แบบเนี้ย อึดอัด อัดอั้น อัดอั้นมากๆ แล้วก็เก็บทุกความรู้สึก เก็บรายละเอียดเนี่ย เก็บรายละเอียด เก็บทุกความรู้สึก ยาวเป็นกระดาษ ยาวเป็นหางว่าวเลย นะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ยอมปล่อยกันและกันออกจากความรู้สึก ไม่ยอมปล่อยกันและกันออกจากหัว ก่อนหน้านี้อาจจะคิดถึงเขาน้อยลง อาจจะแบบไม่ได้เศร้า ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้แซด ไม่ได้เฮิร์ตเพราะเขา บางทีก็มีคนใครผ่านเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่ก็ลืมคนคนนี้ไม่ได้ แต่พอเริ่มที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ หรือพยายามที่จะไปรักคนใหม่ มันจะมีบางอย่าง มันจะเป็นทรายบางอย่างที่ทำให้คุณดึงคุณกลับมาว่า เฮ้ย อย่ารักคนอื่นนะ เฮ้ย อย่าไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะ แบบเนี้ยค่ะ เขาจะไม่ยอมให้คุณลืมกันและกันนะ นะ มันก็ทรมานนะ ความรักแบบ twin flame นะคะ มันเป็นความรักที่ คุณต้องเรียนรู้การรักตัวเอง มันเป็นความรักบททดสอบทางจิตวิญญาณ คุณต้องรู้จักการรักตัวเองโดยแท้จริงเป็นยังไง รักแบบไม่ได้ครอบครองกันและกันอ่ะ มันเป็นยังไง นะคะ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ จักรวาลก็จะเล็งเห็นว่าคุณสองคนพร้อมแล้ว แต่มันต้องพร้อมทั้งคู่นะ มันต้องเป็นสิ่ง มันต้องพร้อมทั้งคู่อ่ะ มันไม่ใช่คนนึงพร้อม คนนึงยังไม่พร้อม คนนึงตื่นแล้ว คนนึงยังไม่ตื่นนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเกี่ยวกับ twin flame ดูแล้วกันนะ ว่ามันหมายความว่าไงนะคะ มันก็จะมีสัญญาณไกด์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นตัวเลขความฝัน หรือเดจาวู อะไรแบบเนี้ย หรือความรู้สึกที่แบบอยู่ดีๆ มันก็ down อยู่ดีๆ มันก็ up อะไรแบบเนี้ยค่ะ อ่ะ ฟังข้อความ จากเขาถึงคุณ ถ้าความสัมพันธ์มันใช่จริตมันได้ ไปกันต่อนะคะ ความสัมพันธ์แบบรอคอยนะ รอคอยการพบเจอกันนะคะ เพราะว่าคุณยัง รู้สึกว่าเขายังคือรักแท้ของคุณ คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ เขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน คุณก็คือรักแท้ของเขา เขาก็ไม่สามารถตัดคุณออกจากใจของเขาได้เช่นเดียวกันนะ มันก็เลยเป็นการรอคอยที่แสนยาวนานและเจ็บปวดกันทั้งคู่อะ ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะอ่านไปแบบรูปแบบไหนนะ เพราะไพ่มันแบบ สุดเหมือนกัน ฟีลอารมณ์ไพ่สำหรับเนี่ยสุด 1 2 3 โอเค เขาคุณอาจจะขอดูไพ่ด้วย เรายังมั่นคงกับเธออยู่นะ เรายัง มั่นคงในความรู้สึกของเรา ว่าเราอะ ไม่สามารถตัดใจจากเธอได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายาม ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามที่จะปล่อยเธอไปนะ เราพยายามแล้ว เราพยายามเทเธอออกจากความรู้สึก พยายามปล่อยเธอออกจากหัวของเราแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้ แม้เราจะนิ่ง นิ่งมากๆ จนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคิดอะไร ทำอะไรอยู่ในเวลาเนี้ย ว่าเรารู้สึกกับเธออยู่ไหม เรายังคิดถึงเธออยู่หรือเปล่า เรารู้ว่าเธอแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเราเลย แต่เราอะ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเธอนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถสื่อสารกับเธอได้ ทางความรู้สึก เรา ไม่สามารถลืมเธอได้จริงๆ แล้วเราก็อยากจะไปหาเธอแล้วอะ แม้ตอนเนี้ยภาระหน้าที่ของเรามันเยอะนะ เราต้องทำงาน ต้องหาเงิน ต้องดูแลผู้คนมากมาย ต้องดูแลใครหลายๆคนที่อยู่รอบกายเรา ที่ผ่านมามันเจ็บ เรารู้ว่ามันเจ็บปวด เราเคยทำร้ายเธอให้เสียความรู้สึก เราก็อยากบอกเหมือนกันว่าเราก็เจ็บ แล้วเราก็อยากกลับเข้ามา ทำให้มันดีกว่าเดิม กลับเข้ามาโอบกอดเธอ มาแสดงความรู้สึก จริงๆที่เรามีให้เธอ เพราะเธอ เป็นคนที่เราไม่สามารถตัดใจได้ เธอแตกต่างจากคนอื่น เธอมีความเก่ง ความสามารถ ความสวย ความหล่อ ความเซ็กซี่ มันถูกใจไปหมดทุกอย่างเลยอะ ที่เธอเป็นเธอมันดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะ ดีอยู่แล้ว เป็นเธอแบบนี้นะ ดีอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยอยากเข้ามาชัดเจนกับเธอ อยาก มีการให้และการรับที่เท่าเทียมกัน ก่อนหน้านี้เธออาจจะให้เรามาก ให้ทั้งความรู้สึก ให้ทั้งเวลา ให้ทั้งคำพูด ให้สิ่งดีๆแก่เรา แต่เราแทบจะไม่เคยให้อะไรเธอเลย จากนี้ไปนะ จากนี้ไปเราจะเป็นผู้ให้ที่ดีบ้าง เป็นเดอะสตาร์ที่ดูเหงาจัง <laughs> มีดาวอยู่ดวงเดียว เธออะ มันทำให้เรารู้สึก เหมือนหมา กับงู <laughs> แหงนมองดวงดาวเลยอะ คิดถึงเธอแล้วมันเหงานะ คิดถึงเธอแล้วมันเศร้า มันเหมือนคนที่อยู่ไกลมากๆ ที่อยากได้อยากครอบครอง แต่แตะต้องไม่ได้ ที่เอื้อมไม่ถึง ตอนนี้เธอโดดเด่นมากนะ เธอดูดีมากๆ เธอเหมือนกำลังวิ่งไกลจากเราไปมากๆแล้วในเวลาเนี้ย แต่เรามีความรู้สึกดีๆให้เธอนะ เราเป็นคิงถือถ้วย ที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความรัก ที่จริงจัง แล้วก็จริงใจ ครั้งนี้ที่เราจะกลับมา เรารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเรา รู้สึกยังไง เรารักเธอนะ เธอยังเป็นเหมือนดอกไม้ ที่เติบโตในหัวใจเรา เสมอ เราอาจจะเคยเทเธอ เคยทำร้ายเธอ เดินหันหลังออกจากเธอไป แต่อยากจะบอกให้เธอรู้ไว้เลยว่า เธอยังเป็นคนนั้นน่ะในหัวใจของเรา ปัญหา ที่จะเจอด้วยกันในอนาคตอะ เราไม่กลัวนะ เราพร้อมแล้ว เราพร้อมไฟกับทุกปัญหาทุกๆอุปสรรคแล้ว แล้วเธอล่ะ พร้อมไหม ที่จะผจญภัยไปกับเรา ที่จะฝ่าฟัน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไปด้วยกัน ใบสุดท้ายนะคะ ขออย่างเดียวนะ ถ้าเรากลับเข้ามา เธออย่านิ่ง แล้วก็อย่าเงียบ ใส่เรานะ เรามาศึกษา เรามาเรียนรู้ กันใหม่ แบบค่อยเป็นค่อยไป สิ่งไหนที่ดี ก็ให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งไหนที่มันไม่ดีที่เธอไม่ชอบ เราก็จะพยายาม ที่จะลดลง เพื่อให้เราสองคน ได้ครองรักกันและได้อยู่ด้วยกันนานๆ เติบโตแล้วก็เรียนรู้ ไปด้วยกันนะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆข้าวปุ้นขอโทษด้วยนะที่ข้าวปุ้นต้องดูไพ่ไปด้วยเพราะว่า ข้าวปุ้นมองไม่เห็นตัวหนังสือว่ามันคืออะไรนะคะแล้วข้าวปุ้นพยายามอ่านความเข้าใจของไพ่ โอเคข้าวปุ้นมาส่งพลังงานก๊อกก๊อกก๊อกดูเหงาเหงาเศร้าๆดูเขาคิดถึงเพื่อนนะอย่ากลับมานะคะโอเค อย่างที่ข้าวปุ้นพูดว่าเพื่อนๆมีสิทธิ์เลือก หรือมีสิทธิ์อนุญาตให้ใครกลับเข้ามาในชีวิตหรือปฏิเสธให้ใคร ไม่ให้เข้ามาก็ได้ เพื่อนๆจะอนุญาตให้เขาเข้ามาหรือจะปฏิเสธเขา ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเพื่อนๆนะคะ จงเล่นบทผู้เลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ